เฮ้ย มาทำอะไรในบ้านนั้น ไม่ไปอยู่ตรงนู้นล่ะ เฮ้ย อยู่นี่แมวอยู่ตรงนี้เฉยเลย ต้องออกไปจากตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหมาผมมากัดหมด เจอครับ แต่มันยังไม่ไปฮะ อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมไล่ก่อน มันอยู่ในซอกของ อุ้ยขน มีขนด้วย อืม สักครู่ครับ เฮ้ย ฉันไม่กัด มานี่ จะพาไปส่งบ้าน มานี่ มาเร็ว เดี๋ยวหมาฉันมากัด ไปสักทีนี่ผ่านไปตั้งนานแล้ว มีเสียงขยับนะ เป็นอะไรที่ทำยากนะ เพราะว่า มือถือกล้องนั้น แล้วคืออยากให้ทุกคนรู้ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการอัปเกรดสถานะ ว่าตอนนี้แมว มันทำอะไรอยู่ ไม่ค่อยได้เปิดตรงนี้นะ ฮัลโหล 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 เจอ เฮ้ย ไม่หันมามองอีกฝั่งเลยเหรอ เฮ้ย you you cat no cat hello คลิปนี้นึกว่าจะสั้นๆ ตอนแรกผมกะถ่ายให้เห็นว่าเอ้ยแมวมันมานะ ผมถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ด้วยว่าแมวมา จะอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมฮะ ต้องขยับของอะไร งั้นผมว่าแมวอยู่ตรงนี้ทั้งวัน แบบนี้อันนึงกล่อง ไม่โพดไปแล้ว เดี๋ยวนั่นทางบ้าน What? เร็วจัด โอ้ เอ๊ะ สรุปแล้วก็คือ แมวก็หนีไปได้ อืม ไม่เป็นไร มันไม่รู้ว่าแมวมัน เปลี่ยนที่อยู่ แล้วอะนะ สวัสดีครับ